สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็นะครับมาอัปเดตนะครับเป็นการชำต้นปรงนะครับเป็น Ep สองนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ของต้นปรงญี่ปุ่นนะครับที่คลิปที่แล้วนะครับที่เราได้มีการ นำมาชำนะครับ อายุของต้นปรงพวกนี้นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับสามสัปดาห์กว่าๆนะครับเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับอันนี้ก็ตอนนี้ใบเริ่มแตกยอดออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีบางต้นนะครับเพื่อนๆที่มันยังอาอาจจะช้ากว่าต้นอื่นเล็กน้อยนะครับใบก็ค่อยๆทยอยแตกออกมานะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการผสมดินนะครับแล้วก็มีการนำมาปลูกนะครับนี่ อันนี้คือคือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ยอดเขาก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นชุดแรกนะครับที่ออกมาก็ต้องนำไปปลูกต่อไปนะครับก็จะทำให้ยอดใหม่เนี่ยถัดมาต่อมาก็จะค่อยๆสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่า ถือว่าเร็วนะครับสำหรับประมาณสามสัปดาห์กว่าๆนะครับใบก็ตอนนี้ยังเป็นใบอ่อนนะครับถือว่ามีความเสี่ยง ต่อการโดนพวกหนอนหรือแมลงมากัดกินนะครับเพื่อนๆที่นำมาชำเนี่ยก็แนะนำให้ระวังนะครับในในใบช่วงใบระยะนี้นะครับนี่ใบอ่อนแบบนี้ก็จะเป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าหนอนนะชอบมากัดบริเวณยอดอ่อนนะครับ อย่างต้นนี้นะครับนี่ ดินก็จะเป็นดินชั้นนอกนะครับก็จะเป็นดินที่เราเอามากันไว้เวลารดน้ำนะครับไม่ให้ดินมัน กระจายนะครับเพราะใต้ล่างเนี่ยก็จะเป็นขุยมะพร้าวผสมดินแล้วก็จะมีเศษถ่านนะครับเป็นขี้เถ้าเล็กน้อยนะครับ ผสมกันรวมกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยอยากเข้าไปดูนะครับก็แนะนำเป็นคลิปแรกนะครับผมได้แนะนำไว้แล้วนะครับสำหรับการผสมดินนะครับ หลังจากเพื่อนๆเนี่ยได้ยอดอ่อนแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ นำไปปลูกนะครับใส่กระถางใหม่นะครับได้เลยนะครับเพื่อนๆส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือนะครับสำหรับการชำต้นปรงก็คือแสงแดดนะครับ ชุดนี้ครับอยู่แดดนะครับทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อนๆที่กำลังจะนำมาชำนะครับ นะครับไม่ต้องกังวลนะครับบางต้นเนี่ยอาจจะประมาณสองเดือนนะครับกว่าจะแตกยอดออกมานะครับถ้าเกิดว่า ปัจจัยบางอย่างยังไม่พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นดินที่แห้งเกินไปหรือว่า แสงแดดที่ยังไม่เพียงพอนะครับมันก็จะช้าหน่อยแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับ ปรงญี่ปุ่นเนี่ยคือจะแตกยอดมา อัตราการตายค่อนข้างต่ำนะครับเพื่อนๆที่แซะออกมาจากต้นแม่เนี่ยก็มาปล่อยให้เขาแห้งสักสองวันนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะปลูกเลยก็ได้นะครับ นี่ ส่วนเรื่องที่จะเน่าหรือไม่เน่าก็ขึ้นอยู่กับ บาดแผลนะครับที่เพื่อนๆขุดมานะครับถ้าเกิดว่ามันมีบาดแผลที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการเน่านะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับอัตราการเน่าแทบจะเป็นศูนย์นะครับสำหรับต้นปรงชุดนี้ ก็ไม่มีเน่าสักต้นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังชำนะครับ ก็ ลองลองไปแนะลองไปทำดูนะครับ ผมก็จะ แนะนำหรืออัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็แนะนำให้ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการอัปเดต Ep สอง ใครที่อยากเข้าไปดู Ep หนึ่งนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ในช่องของผมเลยนะครับ